สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ เป็นของน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็สั่งเป็นสองกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพะเยานะคะ ก็สั่งสองกล่องเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่หนึ่งกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็เป็นกล่องสุ่มสกุชชี่เหมือนกันนะคะหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นตัวโคนี่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปังแผ่นหน้าตลกนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็จะเป็นปังแผ่นนมนะคะ สองชิ้นนะคะสองรสนะ แล้วก็เป็นมังคุดนะคะหนึ่งเต้าหู้ขาวนะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นไอติมโคนจัมโบ้คิตตี้นะคะหนึ่งชิ้น สตรอเบอรี่พับนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็จัมโบ้จัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะหนึ่ง กล้วยหวีนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ อย่างต่อมานะเป็นลิลาคุมะ head bun นะคะ แล้วก็สกุชชี่มินินะคะ แบบแรกนะจะเป็น มินิปังแผ่นหน้าตลกนะคะสามชิ้น แล้วก็เป็น bun เหลืองนะคะ สี่ชิ้นนะคะ Animal bun นะ นี่นะคะ ก็มีเป็นปังแผ่นอีกหนึ่งชิ้น ปังหน้าแมวค่ะ มินิ bun หน้าตลกนะคะ แล้วก็จะเป็น มินิ bun แก้มแดงนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นสมุดโนริลักคุมะค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะ อันนี้นะคะจะมีเป็น ไอติมคิตตี้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็แพนกวินนะคะหนึ่ง สตรอเบอรี่พับของแท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น Yummy Bear สีน้ำตาลนะคะหนึ่งค่ะ สตรอเบอรี่พับอันนี้ด้วยนะคะนี่นะ เป็นของแท้เหมือนกันนะคะ เป็นสองชิ้นค่ะ แล้วก็แก้วกาแฟคิตตี้นะคะ หนึ่ง จัมโบ้แพนด้า bun นะคะสองชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็น ไอติมโคนนะคะ ไอติมโคน My Melody นะคะหนึ่งค่ะ กล้วยดิบนะคะหนึ่งชิ้น โมนิโมนินะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็ Animal Bun นะคะสองชิ้น แพนเค้กหน้าตลกแล้วก็มินิ bun แก้มแดงนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้จะมีเป็น Post-it นะคะ แล้วก็น้องคนเมื่อกี้นะคะ มีอีกกล่องด้วยนะ ก็อันนี้บินนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น ถ้วยฟูญี่ปุ่นนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ นกฮูกนะคะหนึ่งชิ้น เค้กเรนโบว์นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นอุนจินะคะ อุนจิจะมีสองชิ้นนะคะ มินิพีชนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นเมลอนโทรินะคะหนึ่งชิ้นค่ะ เค้กบาลีลาคุมะนะอีกสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสุรินทร์ค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเครื่องบินนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เมลอนนะคะหนึ่ง เค้ก rainbow นะคะหนึ่งชิ้น จัมโบ้แพนด้า bun นะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็จะเป็นมินินะคะ อย่างแรกจะเป็นแบบพวกปังแผ่นนะ ปังแผ่นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็น Animal Bun นะคะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมว มินิบันสีนะคะ เป็นแบบหน้าอูมามินะ แล้วก็จะเป็นมินิบันแก้มแดงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กล่องนี้นะจะมีเป็นพวกแพ็กเกจแล้วก็กระดาษโน้ตด้วยนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบเอ็ด คนมากๆเลยนะคะ